กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ในแอป TikTok นะครับ จะมาแนะนำวิธีการหาเงินในแอป TikTok ฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกดเข้ามาในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ กดมาที่ฉันตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่าไม่ใช่ขึ้นคำว่าดิดูตรงซ้ายบนสุดนะครับ ซ้ายบนสุดจะมีรูปเงินตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ วิธีการหาเงินของเรานะครับ คือเลื่อนลงมาสุดแล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับ ทุกคนวิธีการที่จะได้รับเป็นเงินสดคือสิ้นสุดใน สิบ วันนะครับ หมดอายุภายใน สิบ วันนะครับ ดูวิดีโอ สิบ นาทีนะครับ ก็จะได้รับ แปดร้อย เหรียญนะครับ แปดร้อย เหรียญตรงนี้นะครับ จะนำไปถอนเป็น วอเลต นะครับ คือ หมื่น เหรียญเท่ากับ หนึ่ง เงินสดนะครับ หนึ่ง เงินสด โอเคนะครับ วิธีการแลกเหรียญของเราคือ ตอนนี้ผมยังไม่ท่านมายังไม่มีสักกับบาทเลยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ทุกคน เมื่อกดเข้ามา กดเข้ามาตรงที่ถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเจอจะถอนได้ที่ไหนนะครับ คือ wallet นะครับ True Wallet เท่านั้นนะครับ ในการถอน ตอนนี้ผมไม่มีสักบาทเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะไม่แนะนำเฉยๆนะครับ ว่ามันถอนยังไงนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มี TikTok นะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิ้งก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ หรือเพื่อนๆที่อยากได้เหรียญนะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิ้งก์ให้กดฟรีเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ